แม่ ขับเร็วหน่อยนะเดี๋ยวจะไปไม่ทัน
ครับเจ้านาย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีคนขับรถชนรถเราครับเจ้านาย เดี๋ยวผมขอออกไปดูก่อน
มึงขับรถยังไงวะเนี่ย ถนนก็ออกจากกว้างยังขับมาชนอีกตาบอดหรือไง เอา เฮ้ย
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม รถเป็นอะไรมากไหม
เป็นรอยนิดหน่อยครับ
ไปรีบไปกันเถอะ
ครับ
ลาก่อนค่ะ เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ย มันยังกล้าตามมาอยู่ครับเจ้านาย
ใช่ครับเจ้านาย สงสัยอยากเจอดี
นี่พวกแกยังกล้ากลับมาอีกเหรอ
หนูขอโทษนะคะ คือว่าพี่ชายหนูเขาเป็นใบ้ ไม่สามารถสื่อสารได้ หนูก็เลยมาขอโทษแทนค่ะ เมื่อกี้ พี่ชายหนูเขาขับรถเฉี่ยวชนรถพวกคุณใช่ไหมคะ หนูต้องขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่รู้ว่า ค่าซ่อมรถราคาเท่าไหร่ หนูเองก็ไม่มีเงิน นี่เป็นเงินเก็บทั้งหมดของพี่ชายหนูค่ะ ไม่ทราบว่าพอไหมคะ
นี่น้อง ดูยี่ห้อรถพวกพี่ก่อนเงินแค่นี้จะไปพออะไร
เมื่อกี้นี้ เห็นวิ่งไวดีนี่ คงไม่ได้บาดเจ็บอะไรสินะ เงินแค่นี้ นี่คุณคิดว่า คุณมีเท่าไหร่ ก็ชดใช้แค่นั้นก็พอเหรอ
เจ้านายครับ ผมว่าคนพวกเนี้ยไม่มีปัญญาชดใช้หรอก เอาอย่างนี้ไหมครับ คิดซะว่าวันนี้เป็นวันซวยของพวกเราก็แล้วกัน
จะปล่อยไปอย่างนี้ได้ไงล่ะ ชนรถพังซะขนาดนั้น เงินที่คุณชดใช้ผมมาเนี่ย ผมจะรับเอาไว้ ส่วนเงินนี้เป็นเงินที่ผมชดใช้ให้พวกคุณ
แต่ว่า เงินนี้มันมากเกินไป พวกเราสองคนคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ผมก็ทำแบบที่คุณทำไง ผมอยากจ่ายเท่าไหร่ ผมก็จ่ายเท่านั้น รีบรับไปสิ
ขอบคุณนะคะ
เจ้านายครับ เขาชนรถเราพังขนาดนั้น ทำไมต้องให้เงินเขาอีกครับ
โน่ เงินส่วนนั้นน่ะ สำหรับเราแล้วมันแค่เล็กน้อย แต่สำหรับเขาอ่ะ มันเป็นเงินที่ประทังชีวิตได้ทั้งปีเลยนะ รีบๆไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน